พี่พี่อยู่กับผมพี่ต้องมีความสุขนะครับใช่ไหมครับนะครับแล้วก็พี่หลวยเราก็เคยคุยกันนะครับว่าพี่หลวยต้องเดินออกจากเทศบาลหมายถึงว่าพี่หลวยเกษียณอย่างสง่างามคำนี้ผมพูดกับพี่หลวยใช่ไหมครับครับวันนี้ผมก็เชื่อว่าทั้งสามท่าน เดินออกจากเทศบาลนะครับด้วย การกำหนด ระยะห่วงระยะนะครับก็คือหกสิบปีก็ต้องเกษียณแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้ความสามารถของพี่ๆทั้งสามท่านยังมีอีกมากมายนะครับแล้วผมก็พยายามทำนะครับ ให้ให้เห็นแล้วก็จะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ ผมบริหารแล้วก็ เป็นน้องเป็นเป็นน้องพี่ดีกว่านะครับก็พยายามทำให้พี่ทั้งสามท่านมีความรู้สึกดีวันนี้ก็อีกวาระหนึ่งนะครับก็คือวันสุดท้าย ของการรับราชการแล้วก็ทำงานอยู่ใน องค์กรของเทศบาลตำบลกระจับนะครับก็เราก็มาร่วมกันมอบความรักให้กับพี่ๆ